ความกดดันจากคำเปรียบเทียบตั้งแต่เด็ก เด็กทุกคนเกิดมาพร้อมหัวใจที่ใสสะอาด และความฝันที่ยังไม่ได้ถูกตีกรอบ แต่เมื่อเริ่มเติบโตขึ้น เราเรียนรู้โลกผ่านสายตาของพ่อแม่ ครอบครัว และสังคม สิ่งที่ได้ยินตั้งแต่เล็ก ค่อยๆ ก่อร่างสร้างตัวตน และหนึ่งในเสียงที่ฝังลึกที่สุดในใจของใครหลายคน คือเสียงของคำเปรียบเทียบ คำเปรียบเทียบอาจเริ่มจากเรื่องเล็กน้อย เช่น ทำไมไม่ขยันเหมือนพี่ ทำไมไม่สอบได้ที่หนึ่งเหมือนลูกบ้านโน้น ทำไมไม่สวยเหมือนคนนั้น ทำไมไม่เก่งกีฬาเหมือนเพื่อนคนนั้น คำถามที่ดูธรรมดา แต่จริงๆ แล้วเหมือนหินก้อนเล็กๆ ที่ค่อยๆ ถมจนกลายเป็นภูเขากดทับหัวใจเด็กคนหนึ่ง โดยไม่รู้ตัว เด็กไม่เข้าใจหรอกว่าพ่อแม่พูดเพราะหวังดี อยากให้พัฒนาตัวเอง เขารู้เพียงว่าตัวเองไม่ดีพอ เขาไม่ใช่คนที่ครอบครัวภูมิใจพอ และเขาต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ได้การยอมรับนั้นกลับคืนมา แต่ต่อให้พยายามแค่ไหน เสียงเปรียบเทียบก็ยังดังอยู่เสมอ ในโรงเรียน เด็กบางคนตั้งใจเรียนเต็มที่ ได้คะแนนก็ดี แต่กลับถูกบอกว่าเก่งไม่เท่าเพื่อนที่ได้รางวัลระดับจังหวัด ในบ้าน เด็กบางคนช่วยงานทุกอย่าง แต่ยังถูกพูดว่าไม่ดีเท่าลูกญาติอีกคนที่ได้ทุนไปเรียนต่างประเทศ ทุกคำพูดกลายเป็นหลักฐานตอกย้ำว่า เรายังไม่ถึงมาตรฐานที่ถูกกำหนดไว้ ความกดดันนี้ทำให้เด็กหลายคนโตขึ้นมาโดยไม่กล้ามองเห็นคุณค่าของตัวเอง เขามองไม่เห็นความสำเร็จเล็กๆ ของตัวเอง เขามองไม่เห็นความพยายามที่ผ่านมาทั้งหมด สิ่งเดียวที่เห็นคือภาพเงาของคนที่ถูกนำมาเปรียบเทียบ และเงานั้นใหญ่จนบดบังแสงของเขาเอง เมื่อโตขึ้น ความกดดันจากคำเปรียบเทียบไม่ได้หายไป มันแปรสภาพเป็นความกังวล กลายเป็นเสียงในหัวที่ถามว่า เราดีพอหรือยัง เราทำได้เหมือนคนอื่นหรือยัง ทำไมยังไม่ก้าวหน้าเหมือนเขา ทำไมยังไม่มีครอบครัวเหมือนคนอื่น ทำไมยังไม่มีบ้าน ไม่มีรถเหมือนเพื่อน หลายครั้งเราไม่ได้ถูกใครเปรียบเทียบแล้ว แต่เราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นจนช้ำ ความจริงคือการเปรียบเทียบตั้งแต่เด็กฝังลึกมากกว่าที่คิด มันไม่เพียงแต่สร้างแรงผลักดัน แต่มันสร้างแผลในใจ คนบางคนที่โตมาแล้วขยันทำงานหนักตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะรักในงาน แต่เพราะกลัวจะถูกมองว่าไม่เก่งเหมือนคนอื่น บางคนเรียนจนเหนื่อย เพราะไม่อยากเป็นตัวอย่างลบให้ครอบครัว บางคนฝืนยิ้มทั้งที่ข้างในเจ็บ เพราะไม่อยากให้ใครเห็นว่าอ่อนแอ คำเปรียบเทียบอาจทำให้บางคนประสบความสำเร็จ แต่ความสำเร็จนั้นมักมาพร้อมกับความรู้สึกว่างเปล่า เพราะเมื่อถึงจุดสูงสุด ก็ยังไม่รู้สึกดีพอ ไม่รู้สึกว่าเป็นที่รักจริงๆ เพราะในใจลึกๆยังได้ยินเสียงเก่าๆที่บอกว่าไม่ดีเท่าใครบางคนเสมอ บาดแผลจากคำเปรียบเทียบทำให้หลายคนไม่กล้าเป็นตัวเอง เราลังเลที่จะทำตามความฝัน เพราะกลัวจะถูกหัวเราะ เราปฏิเสธสิ่งที่อยากทำเพราะมันไม่ตรงกับสิ่งที่ถูกยกย่อง เราซ่อนตัวตนไว้เพื่อให้ดูเหมือนใครบางคนที่ครอบครัวภูมิใจ แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยความอึดอัด ในสังคมไทยคำว่าเปรียบเทียบมักถูกใช้โดยไม่ทันคิด เราพูดเล่นว่าเด็กบ้านนั้นเรียนเก่งกว่า เราพูดเล่นว่าใครบางคนขาวกว่า ใครบางคนหุ่นดีกว่า แต่สิ่งที่เรามองว่าเล่น กลับเป็นเรื่องจริงจังในหัวใจของคนฟัง เด็กบางคนเสียความมั่นใจทั้งชีวิต เพราะประโยคสั้นๆ เพียงไม่กี่คำ ผลของมันคือ เมื่อโตขึ้น เรากลายเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่เคยพอใจในตัวเอง เรามองตัวเองด้วยสายตาที่ไม่อ่อนโยน เราพูดกับตัวเองด้วยคำพูดที่แข็งกระด้าง เราเป็นคนที่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา และนั่นทำให้เราไม่เคยมีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ แต่สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดคือ เรามักไม่พูดความรู้สึกนี้ออกไป เราไม่เคยบอกครอบครัวว่าเรารู้สึกกดดันแค่ไหน เราไม่เคยบอกพ่อแม่ว่าเราร้องไห้เพราะคำเปรียบเทียบที่ดูเหมือนเล็กน้อย เราไม่เคยบอกใครว่าเราสูญเสียความมั่นใจ เพราะประโยคธรรมดาที่เขาพูดออกมาอย่างไม่คิด การเก็บมันไว้ทำให้เรากลายเป็นคนที่แบกน้ำหนักมหาศาลโดยไม่มีใครรู้ ในวันที่เรายิ้ม ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังสั่นไหว ในวันที่เราทำงานหนัก ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังพยายามหนีเงาของการเปรียบเทียบในวัยเด็ก ความกดดันจากคำเปรียบเทียบตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่สิ่งที่ลบเลือนได้ง่าย แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันได้โดยไม่ให้มันทำร้ายเราได้ การยอมรับว่าเราเคยเจ็บ การยอมรับว่าเรายังมีแผลเป็น คือก้าวแรกที่สำคัญ เพราะเมื่อเรากล้ายอมรับ เราก็จะเริ่มเรียนรู้ที่จะพูดกับตัวเองด้วยความอ่อนโยน เราอาจไม่เก่งเท่าใคร แต่เรามีคุณค่าในแบบที่ต่างออกไป เราอาจไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเขา แต่เราก็มีเส้นทางที่เราสร้างเอง เราอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบในสายตาคนอื่น แต่เราเป็นคนที่ควรค่าแก่การถูกรักในแบบที่เราเป็น